วันนี้ครับวันนี้เราก็จะไปปีนเขากันนะฮะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะก็คือเออได้
เป้าหมายเราคือขึ้นไปบนยอดภูเขา อะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยเนี่ยไมมอสมีป้ายบอกว่ามาถูกทางแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย you are going the
ไอ้มอส มึง
เออ
อย่าไปทางไหนวะทางนี้มีน้ำป่าไหลหลากทางนี้ปลอดภัยวะ
ทางนี้เฮีย
โอ้โหไอ้มอสมึงนี่แม่งถูกใจกูจริงเลยว่ะเขามีให้เลือกมึงไม่เลือกมึงสร้างเส้นทางใหม่มอสไปยังไงไปไม่ได้
ไปละนี่ไงธรรมดาที่ไหนเพื่อนดูกูให้ดีกัน อ๋ออ๋อ โอเคได้อยู่เพื่อนไปไปไป
โอ้ยนึกว่ามึงจะตายซะละมอส <laughs> มึงรู้ไหมตรงนั้นก็มีสะพานให้ข้ามไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
เออช่างมันเถอะเราผ่านมาแล้ว
<laughs> มันบอกว่า ตรงนี้จะมีถ้ำบึง และทางลาดชันวะอัพหิวกับตรงนั้นมีป้ายที่เขียนว่าไปถูกทางแล้ว
เราดูสำรวจ เราไปสำรวจไหม
ไปมอสเราเป็นนักสำรวจอุ้ยอ๋อเนี่ยกูถือไปแล้ว
โอ้ย
ต้องปีนเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยโอ้นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
บัว
เทคโอ้โหแม่ง
อ้าว
เซียนจัดโอ้มอสดูนั่นสิครับนั่นมันจะเป็นบึงนะฮะเฮ้ยมีจระเข้
โอ้โห
A few moments later.
เฮ้ยมอส
ก็ข้างล่างก็ไม่เห็นเลย
จระเข้
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
เอาไปแล้ว
เฮ้ย
เออกลัวที่ไหนวะ
เฮ้ยไอเอามันเป็นเหยื่อล่อมันเป็นเหยื่อล่อ
ตามรอยกู
ขึ้นไปเป็นเขื่อนโอ้นี่คือเขื่อนแล้วเราต้องไปตรงไหน
เนี่ยข้างบน
โอ
เนี่ยมีไฟนำทางอยู่อะ
้
ใช่ไหมเนี่ยบันได
เอาแล้วมาอยู่ยังเงี้ยอึ๊บอ่ะ เอ้าทำไมคุณล่วงอ่ะ โอเคนี่คือเขื่อนเหรอ หลังเขื่อนไปนี้นี่เองสินะตอนน้ำยังไม่ขึ้นไงตอนเนี้ย น้ำเพิ่ง
พวกน้ำมันไม่ขึ้นนะมึงเขื่อนเป็นรูอะ
<laughs> โอ้ย
ปฏิภาณนะผมมึงว่าไอ้หันหลังไปก็รู้เลยไอ้เขื่อนไม่เป็นรูโบไงกูได้กลิ่นอะไรบางอย่างเลยไปทางขวาเลย
โอ้ยสมแล้ว มึงนี่มีความคุ้นชินกับป่าจริงเลยมอสมึงถึงได้กินเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย เออเอ้ยปีนเขามันมีบันไดอย่างงี้ด้วยเหรอกูไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใครแม่ง ใครมันตั้งไว้อย่างงี้วะ พี่เลนที่หาย
เรียกมีแต่คนไปทางที่เรามาทางที่
มึงเป็นโรคกลัวความสูงไหมเนี่ยมอส
ไม่
มึงเห็นแล้วมึงอาจจะขนลุกนะเฮ้ยสิบลายมอสไล่ก่อนเลยเผื่อกูตาย
มึง จำที่มึงบอกได้ไหมว่ากูเป็นว่ามึงถามกูได้ไหมว่ากูเป็นโรค
ห้ามโดดนะมอส
โรคอะไร งั้นมึงไปก่อนเลยเพื่อน
ว้าวมอสมันไม่ตายมอสมึงดูข้างล่างดิตกไปไม่น่าตายนะน่าจะแค่พิการ
นั่นศพใครอ่ะ
Oh, hi, Mark.
อะไรศพใครอ่ะใช่ศพปะวะนั่นน่ะเออศพคนจริงๆด้วยเนี่ย
ไม่ไม่หลอก ไม่หลอกมอสไม่หลอก
ไม่เหี้ยอะไรโอขาวอ่ะลองเกิดถ้าเราเดินก็อาจจะเจอก็ได้นะ
ถ้ำข้างหน้าระวังอุ๊ยอย่างมืดอ่ะ
อย่างมืดอ่ะ
เฮ้ย
มีเชือกด้วย
คืออะไรคือกูต้องเกาะเชือกเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรกูมีแผนสำรอง
มอส มอส มึงต้องเกาะเชือกมาสิเชือกมาปุ๊บกด
โอเคเฮียไม่ได้
E มอส เปิดไฟอยู่
เจ๋
ไปไหนมอส
หัวหัว
ไปทางไหนมอส
หัว กูไปข้างบนนะ
ขวาหรือซ้าย
กูความมืดอ่ะ
ไปข้างบนอะไปข้างบน
เห็นกูเห็นแสงสว่างข้างบน
ถ้าไปข้างบนแล้วมันก็ไม่ได้สว่างขึ้นนะ
สว่างดิมาดูดิสว่างเห็นไหม
อ่าไปไปไป
หรือว่าสลัวสำรวจข้างล่างต่อโอ้ย
อีกทางอาจจะเป็นแบบลง โอ้มาถึงแคมป์แล้วแคมป์ที่หนึ่ง เฮ้ยมีใส่หมวก
เรือ เรือสักหมวกดิ ใส่แม่งดูชุดเลย
ใส่หมวก เฮ้ยเอ้ยกูแม่งหล่อว่ะขนาดปีนผากูยังหน้าหล่อ
ทำไม
ปัง
โอ้โห
เอ้ยมึงรู้ว่ากูมีความทรงจำไม่ดีกับกวางอะมอส
กูกูหวังว่า หวังว่า ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครั้งล่าสุดที่กูเจอมันมันขโมยกาน้ำกู
ได้ยังไงวะ ได้ยังไงวะ มีคนแบบพิมพ์พิมพ์ในแชร์ข้อความมาว่าโอ้โหนี่สมจริงมากเลยนะฮะดูดูกวางตัวนี้สิเขาดูมีชีวิตชีวามากเลยอะไรเงี้ยมีใครพิมพ์ไหมวะ
ไม่มีมอส คือเขามาเดินทางกันเว้ยคือเวลาเราเหนื่อยเราจะไม่ค่อยพูดเว้ยี่
ไม่มีอ่ะ น นแหละ
แต่เราพูดตั้งแต่ขึ้นมาเลย ทำไมบันไดตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
มันโตจากข้างบนมอส ดูดิ
โอ้โหแม่งเห็นละหรือว่า
ไอ้เหี้ยเราไปตรงนั้นแล้วโดดมาทำไงเนี่ยมึงกล้าปีนงี้มอสชีวิตจริง
กูคงกูคงอยู่ตรงกลางเชือกแหละเพื่อน กูไปต่อไม่ไหวไอ้เหี้ยกูไป
อ๋อต้องตามน้ำลงไปมอสเนี่ยตามเชือกไปเนี่ยมอส
โอ้ มีชิคการต้องเที่ยวเหรอ
เฮ้ยไฟฉายใช้ตาน้ำไปด้วย รอออกซิเจนหมดนะมอสเนี่ยกูบอกแล้วมึงฝึกกั้นหายใจไว้มอส
ไม่รู้บอกเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวมีคนตายด้วยนะ
เฮ้ย
เนี่ยขึ้นมาหายใจตรงนี้ได้นี่ เอาไม่เห็นหายใจเลย
น่าสงสารที่มาเลย
โอ้ยเนี่ยต้องกระโดด เอาขี้โดดก็ไม่ช่วยเอาโดดมันช่วยนิดเดียว
เพื่อนไม่รอนะ กูไปแล้ว
ไอ้บอสคือมัน มีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบต้องดำน้ำมุดถ้ำเพื่อมาอีกทางเนี่ยเออเสี่ยงเกิดดินถล่มโหน่าจะดินถล่มมา
One minute later.
เฮ้ย
โอ้โอ้โห
เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเนี่ย
แต่มันอ๋อไปทางนี้มึงข้ามสะพานไปทางนั้นมึงต้องโดดผ่านซุงไปมอส
มึงรู้ไหมกูเลือกทางไหนเลยกูเลือกทางที่ยากลำบากที่สุดที่จะไปละ
ได้มอส กูจะไปตามมึง
เพราะกูรู้สึกว่า กูอยากลองอ่ะ
กูถามโลบัก
หัว หัว
โอ้ย
หัว
สะพานนี้แม่งไม่น่าไว้ใจเลยแม่งโคตรสะพานแบบในคลิปจีนในเฟซบุ๊กไอ้ อะไรอันนี้ border อ่ะเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอาเอาทำไมเรา
เออ
มันจะโดนยิงเนี่ย
เอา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  เออ
เข้าแล้ว อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ๋ออยู่อยู่มันก็ตื่นเต้นเฮียเนี่ยปรับตัวไม่ทันอะไรเนี่ย
คุยกับอันเฟดฮะ
อ๋อ
จบแล้วมึงต้องฟังเลยว่าไงฟังเลยรู้ว่ามันเป็นเส้นทางรูบาต้า นี่เป็นเอ่อ เขตแดนที่ถูกเอง โอ้ยมันยาวอ่ะไอ้ที่มันเกินสองบรรทัดแล้วกูเครียดอ่านแล้วเพลงขึ้นเพราะอะไร
เอ้ยมันยิงเราไหมล่ะกูว่าไม่ใช่ละ
เฮ้ยมอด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 หลังหลัง เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถติดรถด้วยครับ เอ้า
<laughs> เนี่ยมอสเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิมอส
อะไรอ่ะ มันจะยิงเราปะวะ อ๋อ
ไม่ยิงเลย
เอาอย่างไรไม่ได้
ไม่ ไม่จริงว่ะแต่กูอยู่ หรือมอสขับรถว่าดีวะจริงหรอ ไม่ได้จริงเลยโอ้โหแม่งยืนดักอยู่นะวะ
เยอะเลย
คือมันเองว่าเดี๋ยวคุยกัน เออไม่ได้ยินอะไร
เออ
ไม่ได้ยินอะไรไป
ไป
แล้วจะผิดยังไง ไป เออ มันเดินเขาจริงนะที่เนี่ย
อยากรู้สึกว่า ไม่ได้ที่อะไรเนี่ยเราไม่ได้ป่าเขาเนี่ยอยู่ข้างเนี่ย
ใช่ไหม เป็นชายแดนอ่ะไม่ต้องมีแต่ชายแดนอเมริกาขนาดเดียว
ด้วย เนี่ย
มอสคนนี้เดี๋ยวถึงแล้วกู
โอ้
เนี่ยเพลงจบแล้วแปลว่าหมดความสนุกแล้วที่เหลือคือการผจญภัย
Two hours later.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่อะไร
โอ๊ยอ้าวอ้าวเฮียสไปเดอร์แมนเลย
ไอ้ถ้ากูโดดลงไปเลยกูจะตายเลยวะ
มันถึงได้ใช้เชือกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูเดินมาถูกหรือเปล่าเนี่ยกูอาจจะติดอยู่ในถ้ำนี้ก็ได้นะ
ไม่น่าลองนะ เฮ้ยมันทำทำเส้นทางมากูเชื่อเว้ยนักปีนเขานักเดินป่า
คือถ้ากูติดอยู่ที่เนี่ย
เขาอย่างเงี้ยเขารู้เขารู้ดีว่ามันต้องมีแบบมันต้องมีทางออกทางเข้าเว้ย
คือถ้ากูติดอยู่เนี่ยกูอยากให้มึงรู้ไว้ว่ากูไม่อยากติดอยู่ที่นี่แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย
นี่ยังไงมึงเห็นไหมนั่นน่ะป้ายแล้วใครมันเอาป้ายมาติดไว้วะ
ต้องว่ายน้ำไปเออเฮ้ยมึงรู้ไหมว่าน้ำในถ้ำเนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามันไหลเชี่ยวแรงแล้วมันก็เย็น
อืม มันไม่มีอากาศด้วยป่าวะ
ในน้ำก็ต้องมีอากาศอยู่แล้วสิมอสอ่ะไปทางไหนมอส
ไม่แบบ น้ำมันนิ่งอ่ะโอ้ยเหี้ยทางไหนเนี่ยทางซ้ายน้อง
อ่ะซ้ายนะ
เอ้า
เอาทางชื่อ <laughs> ทางมันเชื่อมกัน
คุยว่า แล้วกูนั่ง เอานี่ไง
เอ้ย ไอ้คนที่ติดอยู่ที่นี่
ไอ้เหี้ยมันจะถึงเชือกอยู่แล้วมึง
<laughs> โอ้ยเอ้ยหรือมันถึงเชื่อแล้วมันตกลงมาวะ
โอ้ยอย่าบอกนะกูจะจำรัวๆอะไรเลยเดี๋ยวกูตก
เราก็อย่าเป็นอย่างนั้นเลยดีกว่า โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ มันคืออะไรครับเนี่ยเป็นน้ำน้ำอย่างนี้โอเคมอสโอ้โห
เฮ้ยเราปีนไม่ได้เลยเราไม่สามารถใช้ใช้ได้
สิบลายอีกแล้ว
โอ้ย
ไปเลย โอ้โห
เฮ้ยดูตอบกัน
ไอ้มันหันหน้าด้วยดีกว่า
แจ๋วอ่ะ มึงอย่าดื้อดิเดี๋ยวตก
นั่นคืออะไรอ่ะอุโมงค์เก่า
อย่าลืมนะว่า มีรถไฟด้วย เป็นรางรถไฟอ่ะหรือว่า
ฮะ เฮ้ย
โอ้นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
มีเสียงรถไฟระวังเพื่อน
ไม่มีหรอกมอส
สภาพตอนนี้อะ
<laughs> มาเรามาถึงแคมป์ที่สองแล้วมอสเนี่ยเราใกล้ถึง ยอดเขาแล้ว <laughs> เราต้องปีนต่อไปไปนี่เราปีนแบบโดยไม่พักเลยนะเนี่ยมอสเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
มึงพูดออกไปได้ไงวะ
เอ้า ทำไมอะ
ไม่น่าจะรู้นะว่า
อะไร
เออใช่เราไม่เหนื่อยเลยเว้ยเรามันแข็งแรงแข็งแกร่ง
เออไปกันต่อดีกว่ามอสเราอย่าให้อะไรต้องมาขัดขวางเราเลยแล้วเฮียอะไรมันลอยอยู่ตรงนั้นนะ
มันไม่ใช่รอยเขาคือทำ
มันมันไม่ได้ลอย ทำอะไร
ทำอะไรอ๋อเขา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 จะเดี๋ยว อ๋อ
โอ้โห
ว่า
นี่เขาช่าง เสียสละเพื่อเราจริงๆเลย
เขาต้องอยู่มากี่กี่วันแล้ว
นี่นะมันเริ่มสูงแล้วนะเพราะว่าเราสังเกตได้จากที่บริเวณนี้เริ่มมี หิมะขึ้นแล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย อนุสรณ์สถานนะตรงนั้นมีท่าเรือมอสสวยเราต้อง พายเรือข้ามฟากว่ะทางหินน่าจะไม่ใช่ทางที่เราควรไปเพราะกูเห็นเขาพายนู้นทำไมมันพายช้าอย่างมอสมันกด ดับเบิลยู ได้ปะเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่ กูไม่เห็นมีใครถือไม้พายเลยนอกจากจับขาตัวเองไงเฮีย มึงมึงคิดยังไงกับการโดดไปเลยวะ
ไม่ไม่ดีมั้งมอสอาจจะมีฉลามเนสซี่
เฮ้ยบนที่บนเขามันมีฉลามได้ไงวะ
มาเรามาถึงแล้ว
ดีที่ไหนแล้วเรือไม่จมไอ้เฮียมึงดูดิน้ำเต็มเรือเลย
เอ้ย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 
อ๋อ อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้วชนเรือกูเลย
เอาเรือ อ๋อคนเรือผีอ่ะ
ชนเรือกูเลย
เย้
ตอนนี้เริ่มหนาวนะมอสดีนะที่เราใส่เสื้อกันหนาวมาตั้งแต่ข้างล่างชีวิตเรานี่หาแต่ความหวาดเสียวจริงเลย
นี่แหละ
โอ้ ดูทางดิยาวไกลอ่ะ กว่าจะถึงยอด
ยาวไกลอ่ะไอ้เหี้ยกูได้ยินคำนี้แล้วกูกูไม่อยากเดินต่อเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าขี้เกียจดิมอสคนเรา
เฮ้ย ผู้หญิงเนี่ย
<laughs> ต้นไม้ลอยได้
อะไรเนี่ย
หิมะอย่างเงี้ยอาจจะเกิดหิมะถล่มได้นะถ้ามึง
ไม่มีอะไร
แล้วทำไมเราต้องเดินข้ามน้ำในเมื่อเราเดินตรงมาก็ได้วะ
เฮ้ย อ๋อเฮ้ยกูนึกว่ากับดักหมี
ตรงนั้นมีป้ายน่าจะเป็นทางถูกต้องนะเฮ้ย
เออ
เหมือนน้ำน้ำแข็ง
ใช่เหรอ
วันนี้กูเดินบนน้ำแข็ง <laughs> แล้วกูลื่นด้วย
เฮ้ย
<laughs> ระวังตัวนะเดินโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อืมโอ้ย
ทางเริ่มพิเรนแล้วอ๋อ
โอ้โหโคตรพิเรนเลยเงี้ยใครวะเนี่ย อ๋ออ๋อ
<laughs> ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว โอ้
เฮ้ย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 
บอก ไอ้มอส
เฮ้ย
มึงกูกำลังจะบอกว่ามันมีหิมะที่ทำให้มึงจมได้จะบอกไม่ทันบอกว่าเป็น powder snow อ่ะแบบหิมะยังไงไม่รู้อะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตายห่า โคตร โอ้โห
อยู่ไหนมอส
เราใส่
โอ้โห
น้ำใช่ไหมเนี่ย
โอ้
อัง
มึงจะถึงกูจริงเหรอ อ้า
ไม่รู้ อย่าบอกนะว่า
เกือบตายเหี้ยตกที่สูง
แต่กูตายเลยระหว่างที่มึงอ่านตายอยู่นั้นกูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดที่อะไร
เป็นหิมะ แบบยังไงไม่รู้อะโอ้ยเชี่ยมึงอย่าบังกูสิมึงจะโดดมึงก็โดดไปสิมึงจะยืนแอคหาเหี้ยอะไรล่ะให้ ว้าว
เออกูเดินมาไกลแล้ว แล้วกูเพิ่งนึกถึงเรื่องนึงได้เว้ยเพื่อน
ว่า
กูไม่มีน้ำ
<laughs>
เว้ย
โอ้ยเฮ้ยจมจมจมไอ้เหี้ยจมเหมือนไอ้มอสกูตาย
อ้าว
โอ้โหเหี้ยกูไม่น่าเล่นทางพิเรนเลยโอ้โหเอ้ยกูเดินผิดทางอีก
อยู่ด้วยกัน